ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณเสนาะครับ
สวัสดีครับคุณสุสุครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตนิดนึงครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นำเรื่องคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนะฮะผอ.กองการเจ้าที่ระดับ 9 ของสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทรับสินบน3 ล้านบาทนะฮะเพื่อช่วยไม่ให้ข้าราชการระดับ 9 ด้วยกันนะถูกย้ายมาประจำส่วนกลาง โดยเหตุเกิดเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาและศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคือจำคุกนะฮะจำเลยนะฮะคือเป็นเวลา 6 ปีนะครับเมื่อโดยศาลอ่านเมื่อวันที่
ครับ
24 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้เป็นคดีของการทุจริตคือ รับสินบนนะครับแต่นี้วันนี้ขออนุญาตผมนำข้อมูลนะผมนำข้อมูลคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองในกรณีของการปกปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อปปชนะซึ่งผมไปรวบรวมประมวลรวบรวมข้อมูลมา ในช่วงปี 2559 ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ
ไปดูตัวเลขมาหาคุณศรีสุขท่านฟังพบว่านับตั้งแต่วันเดือนมกราคม 2559 จนถึงวันที่ 5 มกราคม 2560 เนี่ย1ปีชนปีนะครับคุณผู้ฟัง มีคดีปกปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะที่ศาลฎีกานะคือปปชชี้มูลนะและศาลฎีกาพิพากษามาแล้วนะครับตัดสินมาแล้วเนี่ยทั้งสิ้นนะคุณสิทธิ์ฟังแล้วน่าตกใจพอสมควรครับ188
ครับ
คดีครับ
อืม
188 คดีถ้าเทียบกับปี 2558 เนี่ยก็ประมาณ 58 คดีเท่านั้นเองนะฮะ60 คดีครับ
ครับ
ตอนนี้พอถึงปี 2559 ถึง 60 เนี่ยต้นเฉพาะต้นมกราคม 59 ถึงมกราคม 60 เนี่ยฮะ188 คดีคือตัวเลขที่ศาลฎีกามีคำพิพากษามาในคดีนี้เนี่ย จำแนกออกเป็น คดีของนักการเมืองท้องถิ่นที่จงใจฮะไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินปปชเนี่ย183 คดี
ครับ
อีก2คดีนะครับเป็นคดีของนักการเมืองระดับชาติคือ ผู้ช่วยเลขานุการคือเลขานุการของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสองท่านนะฮะ2คดีอีก3คดีเนี่ยฮะอีก3คดีเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจคืออีก3คนเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ย188คนเนี่ยฮะ38คดีเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ครับส่วนไอ้คดีระดับชาติเป็นที่เป็นนักการเมืองระดับชาติ2คนนี่คือเป็น เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง1คนและเป็นสสด้วยนะฮะที่จังหวัดลำปางอีก1คนถ้าจำกันได้ผมเคยนำมาเรียนแล้วนะ เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับคุณยศริชูกล่อมครับ
ครับ
ครับซึ่งศาลพิพากษาเมื่อ วันที่ 6 ธันวาคม 2500 สิ้นปีที่ผ่านมานี่เองครับตอนนี้นี่คือในภาพรวมของปี 59 ครับ
ครับ
ตอนนี้ในขณะนี้นะครับ
ปีนี้
ในขณะนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยคุณสุดท่านฟังครับปีนี้เนี่ยณวันที่ 12 เนี่ยที่จะมีการ ศาลที่จะนัดไต่สวนในวันที่ 12 ถึงสิ้นปีเนี่ยประธานโทษถึงสิ้นเดือนเนี่ยวันที่ 26 ธันวาคมที่ 26 มกราคมเนี่ยครับ60 เนี่ยมีทั้งสิ้น 20 คดีครับ 20 คดีเนี่ยปรากฏว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่น หมดเลยฮะ18 คน
ครับ
อีก2 คนเนี่ย เป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
ชื่อหลายท่านเนี่ยคนอาจจะคุ้นๆอยู่นะชื่อคุณจรัญ
ใครฮะ
ดิษฐาพิชัย
อ๋อครับ
คุณสุจำได้ไหม
อดีตกรรมการสิทธิ์ใช่ไหมคุณจรัญเนี่ย
คุณ ใช่เป็นคืออดีตกรรมการสิทธิ์
อ๋อ
ท่าน คือปปชชี้มูลว่าจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงการทรัพย์สินและหนี้สินปปช
ครับ
แล้วก็ส่งเรื่องให้ศาลฎีกากับหนึ่งท่านคือศาลฎีกาก็นัดไต่สวนและนัดฟังคำพิพากษาครั้งแรกเนี่ย อีก2-3 วันที่ผ่านมาอีก2-3 วันที่ถึงนี้ครับคือวันที่12 มกราคมนี้
ครับคือ อันนี้คือนัด คือพูดง่ายๆคือนัดอ่านคำพิพากษาใช่ไหมฮะ
นัด ไต่สวนครั้งแรกและอ่านคำพิพากษาขึ้นอยู่กับว่าจำเลยเนี่ยฮะผู้คัดค้านเนี่ยจะรับสารภาพหรือเปล่าก็เหมือนคดีของคุณเจ๋งโรคจิตนะครับ
รับสารภาพอะไรอย่างนี้ อ๋อ ครับครับครับ
คือถ้ารับสารภาพก็คือศาลฎีกาก็อ่านคำพิพากษาเลย ครับ
อืม
ก็ต้องไปดูว่า
ครับ
จะมีบทสรุปเดียวกันกับคุณยศลิชูก่อนหรือคดีก่อนหน้านี้อีกหรือไม่
เอ๊ะคุณจรัญนี่ยังอยู่ในประเทศไทยป่ะ นะ
ข่าวล่าสุดเนี่ยข่าวล่าสุดที่มีการเคลื่อนไหวจากสื่อออนไลน์เนี่ยครับอยู่ต่างประเทศครับ
เออนั่นน่ะสิอืม
อยู่ต่างประเทศครับ
ครับครับ
เข้าใจว่าเหตุที่ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินแสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าตัวอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งมีคดีความมันหลาย หลายอย่างนะฮะก็ว่ากันไปครับ
ครับครับ
แต่ว่าการจะยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นหน้าที่
อืม ครับ
ของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองอยู่แล้ว
แล้วมีใครอีกฮะ
มีอีกหนึ่งคนที่เป็นบอร์ดนะเป็นบอร์ดนี่อาจจะไม่เคยคุ้นชื่อเลยนะฮะมันเป็นบอร์ดผมก็ยังแทบจะไม่ได้ยินชื่อเหมือนกันชื่อว่าเป็นบอร์ดสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ฮะ
ครับ
ชื่อย่อๆคือสเสือพอพานทอทงออ่างครับ
ครับ
สพทอหรือเอตตา
เป็น เป็นรัฐวิสาหกิจเหรอฮะ
เป็นบอร์ดครับใช่เป็นนักวิสาหกิจครับเป็นบอร์ด
อ๋อครับครับ
และท่านเป็นนักธุรกิจด้วย
ก็ต้องยื่นตามกฎหมายใช่ไหมแล้วไม่ยื่น
ก็ต้องยื่นตามกฎหมายครับไม่ยื่นเหมือนกัน
อ๋อครับ
คือศาลก็นัดวันเดียวกับคุณจรัญนั่นแหละวันที่ 12 นี่คือ2คนนะ
ครับ 12ก็พรุ่งเนี้ย 12 อ่ะอืม
12ครับตอนนี้ว่าอีก18คนก็คือเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
อีก18คนนักท้องถิ่นครับตอนนี้นี่คือนี่คดีค่าภาพรวมของคดีของในช่วงของปี59ที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนนี้ว่าอีกที่จะเป็นคดี อีกคดีหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ฮะ
ครับ
ในเรื่องของปกปิดบัญชีแสดงทรัพย์สินด้วยและร่ำรวยผิดปกติด้วยเนี่ยมันมีอีกหนึ่งคดีครับที่คุณศรีสุขควรจะเป็นไฮไลท์ฮะคือคดีของคุณเกษมนิมรัตน์อดีตสสเชียงใหม่
อืม ครับ อ๋อคุณเกษมนี่ดังนี่ใช่ไหม
รำถูกปปชชี้มูลร่ำรวยปกติด้วยและปกปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินด้วย
อ่า ครับ
185 ล้านบาท
อืม
คือคดีนี้เนี่ยศาลฎีกา
185ล้านนี่คือร่ำรวยผิดปกติใช่ไหม185ล้าน
ใช่ครับ185 ล้านนี่คือร่ำรวยปกติ
อ๋อ ที่ปปชเขาชี้มูลนะว่าส่วนเนี้ยคือร่ำรวยผิดปกติ
ครับ ชี้มูลไปแล้วฮะ ถูกต้องครับ
ครับครับ
ร่ำรวยปกติด้วยก็คือว่าเรื่องของการซื้อขายหุ้นนะฮะก็คือว่าเอาเงิน ไม่ได้แจ้งบัญชีไม่ได้แจ้งของการธุรกรรม
ครับ
การขายหุ้น
อืม
ของทั้งเงินฝากทั้งหุ้นเนี่ยฮะ185 ล้านบาท
ครับ
ศาลได้นัดไต่สวนไปแล้ว5ครั้งประธานโทษนัดไต่สวนทั้งสิ้น5ครั้งท่านกำหนดออกมาแล้ว5ครั้งนัดไต่สวนไปแล้ว2ครั้งคือวันที่20ธันวากับ23ธันวา
ครับ
ปีนี้เหลืออีก3ครั้งครับ อีก 3ครั้งอีก3ครั้ง
อืม เดือนไหนฮะ
คือวันที่19มกราคมเดือนนี้
โอ้ ครับ
23มกราคมและสิ้นเดือนครับวันที่30มกราคมอีก3เดือนอีประธานโทษอีก3ครั้งเท่านั้นเองก็จะรู้หมู่รู้จ่าว่าจะเป็นยังไงครับ
อ๋อจบสิ้นเดือนนี้เลยเหรอฮะมกราเลยเนี่ย
ถูกต้องครับก็คือว่า ศาลนั่นกำหนดไว้ไป5ครั้ง
อ๋อครับ
เพราะไต่สวนไปแล้ว2ครั้งไง
ครับ
ครับก็คือว่าเหลือวันที่19อีกนัดหนึ่ง23อีกนัดหนึ่งแล้วก็30อีกนัดหนึ่งนี้อันนี้คือตามกำหนดตารางของศาลที่เผยแพร่ออกมาแล้วนะครับ
แล้ว ครับ อันนี้คดีร่ำรวยผิดปกติใช่ไหมฮะ
คดีร่ำรวยปกติครับ
อ๋องั้นก็เร็วเลยสิใช่ไหม <laughs> ถ้าชี้แจงได้ก็จบ
เพราะฉะนั้น
ชี้แจงไม่ได้ก็
ใช่ครับถ้ายังได้จบ ซึ่งผมคิดว่านะถ้าเทียบกับตารางหรือว่าเทียบกับคดีอื่นๆนะถ้าเทียบคดีที่มีการพิพากษาไปแล้วเนี่ยหลังจากมีการไต่สวนเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่เกิน3เดือนแล้วก็จะมีคำพิพากษาออกมา
เออ ครับ มกราก็นับไปถ้าเสร็จตามนี้นะมกราก็กุมภามีนาเมษาประมาณนี้
ครับ ครับประมาณนี้ครับผมคิดว่าประมาณนี้ไม่เกินคาดว่าไม่เกินนี้นะถ้าศาลเห็นว่าไม่มีพยานอื่นอีกแล้วหรือข้อเท็จจริงอื่นที่จะฟังได้นะครับให้
ครับ
ขยายเวลาไปครับก็จะรู้กันแล้วว่า
อืม
คุณเกษมนิวัฒน์จะเป็นสส เชียงใหม่คนแรกหรือเปล่าที่ถูกศาลฏีกาพิพากษายึดทรัพย์
ครับทำไมต้องบอกว่าคนแรกครับพูดเป็นลางอาจจะมีอีกฮะ <laughs> สสเชียงใหม่
ก็ไทยก็เทียบแล้วที่ผ่านมาไม่มีสสเชียงใหม่ครับคุณสุขครับ
ครับครับ
ครับครับ
คุณเกษมเนี่ยเป็นอดีตสสซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะแต่ว่าแกอยู่ในกลุ่มไหนนะฮะคุณสนอฮะคุณเกษมเนี่ย
ฮะ คุณคือทัพสื่อมวลชนทั่วไปเนี่ยหรือว่าสื่อมวลชนรู้กันว่าเขาเป็นคนสนิทของ อดีต แกนนำใหญ่คนหนึ่งของด้านภาคเหนือคือ
ครับ
อันนี้เป็นที่รับรู้กันไปว่าเป็นคนใกล้ชิดกับคุณโยภาแหละ
อ๋อเจ๊ดอใช่ไหม
ครับคุณเจดอนั่นแหละครับครับ
ครับ <laughs> ครับ
ก็เหลือรอดูให้3นัดเท่านั้นเอง
ครับ185 ล้านนะที่ปปช.เขาชี้มูล
185 ล้านครับใช่ครับ
ก็ต้องไปชี้แจงใช่ไหมว่าไม่ได้ร่ำรวยผิดปกติยังไง
ครับ ตรงนี้ ต้องไปชี้แจงครับ ครับ
ถ้าชี้แจงได้ก็ได้ไปแต่ว่าถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ยึดใช่ไหม
ครับ ครับ ก็ยึดครับ
ครับ
แต่เดียวกันที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าจะเป็นสสเชียงใหม่คนแรกหรือเปล่ายึดทรัพย์ก็เดี๋ยวเดียวกันก็จะเป็นนักการเมืองระดับชาติคนที่5หรือเปล่าที่ถูกยึดทรัพย์
ครับ
ครับก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับอันนี้เป็นคดีที่รอคิวอยู่ในชั้นศาลฎีกาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับของศาลฎีกาครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ครับ
ครับทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงคุณสุทัศน์ฟังไหนๆพูดถึงเรื่องคดีปกปิดบัญชีทรัพย์สินในศาลฎีกาแล้วนะครับอย่าง188คดีนี้ที่ผมเรียนเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย188คดีเนี่ย แต่ที่ประกอบหน้านี้ก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ
ครับ
ตอนนี้นี่คือคดีของการปกปิดบัญชีทรัพย์สินแต่ ผมตั้งข้อสังเกตว่าเราเคยตั้งข้อสังเกตเป็นการผ่านนั้นนี้กันมาแล้วก็คือว่า ยังไม่เห็นการตรวจสอบเชิงคุณภาพของปปชในคดีชี้มูลของนักการเมืองท้องถิ่นที่ร่ำรวยปกติเลย
ครับ
ครับในกรณีนี้คดีตกบัญชีทรัพย์สินเนี่ยคือการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินซึ่งเป็นงานรูทีนปกติของหน้าที่ของปปชอยู่แล้วครับ
อืม
แต่การตรวจสอบในเชิงคุณภาพคือการตรวจสอบเจาะในเชิงลึกว่านักการเมืองท้องถิ่นนะฮะท่านใดบ้างที่ร่ำรวยผิดปกติเนี่ยยังไม่มีเรื่องขึ้นมาสู่ศาลฏีกาเลยและปปชก็ยังไม่ชี้มูลเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมปปชเนี่ยเราตรวจสอบในเชิงปริมาณครับโอเคการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเนี่ยคือการตรวจสอบในเชิงปริมาณคือการทำหน้าที่รูทีนปกติ
อ๋อ ครับ
คือเมื่อนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาก็ต้องยื่นให้ปปชสอบปปชก็สอบว่า จงใจยื่นหรือไม่ยื่นหรือซุกหรือไม่ซุกนะแต่ว่าการตรวจสอบเชิงคุณภาพคือตรวจสอบว่าร่ำรวยปกติอย่างไรเนี่ยตรงนี้ยังไม่เห็นเลยครับ
ครับ อืมโอ้น่าสนใจฮะวันนี้ขอบคุณคุณสนอมมากครับ